โอเคครับก็ต้องขอต้อนรับน้องๆนะครับสู่กิจกรรม Dream Car นะครับโดย by Toyota นะครับ Art Contest ชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมว่า Dream Car Dream Car แปลว่าอะไรเอ่ย รถยนต์ในฝันใช่ไหมดังนั้นวันนี้เนี่ยคุณครูจะให้น้องๆเนี่ยเรามีกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นที่เมื่อกี้คุณครูบอกว่าไว้ทดใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราจะให้ทำเวิร์กช็อปด้วยนิดนึงบางคนวาดไปแล้วไม่เป็นไรเมื่อกี้วาดเล่นใช่ไหมผมหมกมุ่นกับการวาดมากเลย ขั้นตอนต่อไปคืออะไรเอ่ยเราอยากได้รถที่เป็นของตัวเองแม่นี่มันรถแบบรุ่นเก่าเกินไง สมัยใหม่รถมันมีหลายแบบดังนั้น ถ้าคุณครูวาดรถขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วลองปรับขนาดมันลองเลื่อนตำแหน่งมันตัวอย่างเช่น ก็จะได้รถอีกแบบหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้หรือบางคนบอกว่าแล้วรายละเอียดก็ไปใส่ตามเดิมนะ ถ้าพูดเป็นอย่างนี้ คุณครูเอาด้านหน้ามาไว้ตรงนี้ได้ไหม ก็เป็นรถกระบะก็ได้หรือบางคนบอกโอ้โหโบราณโบราณเราสมัยใหม่เรามีรางวัลเป็น iPod ให้คุณหนูวาดรถอย่างนี้ก็เป็นรถแบบอื่นก็ได้ อ่านั้นก็มาทีหลังก็ได้บางคนแบบเนี้ยอยากได้รถแบบเนี้ยกึ่งๆแบบรถกันกระสุนไง แล้วเขาก็ไปใส่ไปใส่ปืนไปใส่อะไรเราเอง ก็ได้ใช่ไหมบางคนบอกว่า อีกหน่อยเนี่ยหนูรับปริญญาแล้วอยากให้ลิมูซีนมารับไง นึกถึงลิมูซีนแล้วไงยาวๆใช่ไหมก็เหมือนอย่างนี้แหละแต่ให้มันยาวหน่อย ข้างนี้มันก็ยาวหน้าต่างก็อาจจะมี เพิ่มเข้ามามากขึ้นก็ได้แต่ที่สำคัญของวันนี้เนี่ยไม่ใช่ให้วาดรถให้เหมือนตามท้องถนนเพราะมันคือ Dream Car ใช่ไหมเขาไม่ได้บอกว่าให้มาวาดรถจริงเนี่ยเขาบอกวาดรถในฝันดังนั้นรถในฝันพอเราได้ตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งต่อไปก็คือในเรื่องของ การดูซิว่าเราทำไงให้รถของเรามันเวอร์ ถูกป่ะ ไอ้รถที่มีอยู่เนี่ย เคยดูเรื่องของพิกซ่าใช่ไหม กำลังขับด้วยความเร็วเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ก็ได้ เพิ่มอะไรต่างๆเข้าไปหรือบางคนบอกว่าที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เราอายุเท่าไหร่นะสิบสามถึงสิบห้าใช่ไหม จุดสำคัญเนี่ยมันคือข้างในเนี่ยอย่าไปติดฟิล์มมันให้เห็นด้วยว่าใครขับบางคนเนี่ยกระจกซ้ายสายขับรถอยู่บนทางด่วนใครขับอ่ะ หนูขับไงครูแล้วหนูทำไมตัวเล็กจังมองไม่เห็นเลยดังนั้นสิ่งสำคัญเวลาเราวาดลงบนกระดาษจริงเนี่ยใส่จินตนาการเข้าไปอยากให้ตัวเราเป็นคนขับรถก็ได้ ใส่เข้าไปด้วย แล้วบางทีบอกว่าเรานั่งรถนั่งได้แปดคนโหวันนั้นเนี่ยนั่งไปนะไปทัศนศึกษากันด้วยรถที่บินได้จะได้ไปถึงเร็วไง แต่ขับอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นไปไหนอ่ะลืมรับขึ้นไปนะมันก็ต้องใส่คนอื่นเข้าไปด้วย มองมาที่คนดูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีไงใจเย็นหนูใจร้อนยังเลยเนี่ย รุ่นก่อนๆเขาเด็กเล็กเนาะเขาจะไม่ค่อยใจร้อนนี่เริ่มโตนี่ใจร้อนนะเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึง เห็นไหมก็จะใส่คนเข้าไปได้ อะไรต่างๆหรือว่ามันจะใส่ของขึ้นไปข้างบนได้ไหม ก็ได้ขนข้าวสารไป อ่านี่เข้ากรุงไงเข้ากรุง นะ